บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับขนมหวานอย่างเช่นป๊อปคอร์นหรือชานมไข่มุกเอาไว้มากมาย บางก็บอกว่าเม็ดไข่มุกนั้นย่อยยากอันตราย แถมยังก่อมะเร็งในไตอีกด้วย เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า ขนมหวาน ชานมไข่มุก ก่อมะเร็งไตจริงหรือ
เป็นไปได้ที่เด็กจะเป็นมะเร็งไตตอนอายุ แปด ขวบ เพียงแต่ว่าบอกว่าเป็นสาเหตุจากกินขนมหวานเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน มะเร็งไตและก็มะเร็งในเด็กอีกหลายๆชนิด หรือส่วนใหญ่เนี่ยหาสาเหตุไม่เจอครับ เรารู้แน่ว่าสาเหตุของมะเร็งในเด็กเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอาหารสารพิษ การเลี้ยงดูไม่ดี และก็ไม่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ส่วนใหญ่
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การกินชานมไข่มุกและขนมหวานมากๆ เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพก็จริง แต่ก็ไม่ควรเชื่อมโยงว่าจะไปก่อมะเร็ง อาจจะต้องดูสาเหตุอื่นควบคู่กันด้วยนะครับ อันดับที่ สี่ ป๊อปคอร์นช่วยขับถ่ายกากใยสูงดีกว่ากล้วยจริงหรือ
ตอบว่ามีส่วนจริง ตัวป๊อปคอร์นเองใยอาหารเนี่ยก็มีค่อนข้างสูง หนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีอยู่ที่ สามจุดหก กรัม ป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นอาหารที่เส้นใยเยอะ แต่ว่าเป็นเส้นใยกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำนะ แล้วก็แห้งด้วย ถ้าเรากินแล้วเราไม่ได้กินน้ำร่วมก็เกิดโทษได้เหมือนกัน
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วน ป๊อปคอร์นแม้จะมีใยอาหารสูงก็จริง แต่ก็เป็นใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งหากกินมากเกินไปก็อาจส่งผลเสียทำให้อุจจาระแข็ง ขับถ่ายลำบาก และเกิดอาการท้องผูกตามมาได้ครับ อันดับที่ สาม ระวัง สิบ ขนมขบเคี้ยวอันตรายจริงหรือ
ภาพนี้ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ งานวิจัยของเราไม่ว่าจะเป็นฉบับจริงนะคะ ในรายงานหรือแม้กระทั่งวารสารที่ตีพิมพ์ ไม่มีรายชื่อของขนมเหล่านี้นั้นอาหารทั้งหมดที่เราส่งมาถามว่ามีตะกั่วไหมมีนะคะ แต่อยู่ในระดับที่ปลอดภัย
เป็นห่วงมากกว่าคือเรื่องของโซเดียม ถ้าเด็กได้รับโซเดียมจะติดรสเค็มไปเรื่อยจนเป็นผู้ใหญ่สาเหตุของความดันโลหิตสูงนะคะทำให้ไตทำงานหนัก
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง เพราะเป็นการอ้างงานวิจัยที่มีอยู่จริง แต่มีการบิดเบือนข้อมูลชวนให้เข้าใจผิด อย่างไรก็ตามการกินขนมขบเคี้ยว อาจเสี่ยงอันตรายได้จากการได้รับน้ำตาลหรือโซเดียมหรือไขมันที่มากเกินขนาด การหันไปเลือกกินผักผลไม้เป็นอาหารว่าง นอกจากจะปลอดภัยแล้ว ยังได้ประโยชน์และลดความเสี่ยงจากโรคที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ อันดับที่ สอง เม็ดในชาไข่มุก ย่อยยากอุดตันลำไส้ได้จริงหรือ
ก็ไข่มุกผลิตมาจากพวกแป้งมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งพวกแป้งเนี่ยจัดเป็นอาหารที่ร่างกายมนุษย์ย่อยได้สบายมากอยู่แล้ว จริงๆก็เริ่มตั้งแต่การที่เราเคี้ยวละ ก็จะมีน้ำย่อยแป้งส่วนหนึ่งอยู่ในปากก็คืออะไมเลส แล้วก็ลงไปย่อยต่อในลำไส้เล็ก ซึ่งคิดว่าคงจะย่อยได้หมด แล้วก็ไม่มีตกค้างไปถึงลำไส้ใหญ่
ถ้าไม่เคี้ยวแต่กลืนไข่มุกลงไปทั้งเม็ดจะเกิดอุดตันในลำไส้หรือเปล่าครับ
ก็เป็นอาหารประเภทแป้งที่ย่อยง่ายครับ ต่อให้กลืนไปทั้งเม็ดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร สิ่งที่อันตรายกว่าก็คือลงไปอุดตันในหลอดลม ภาพเอ็กซเรย์นี้เป็นลักษณะของลำไส้ใหญ่ที่มีอุจจาระค้างๆในลำไส้เยอะหน่อย ก็จะมีลักษณะแบบนี้ได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ ไข่มุกนั้นส่วนใหญ่ผลิตจากแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งร่างกายสามารถย่อยได้ ในส่วนของภาพเอ็กซเรย์ที่บอกว่าเป็นเม็ดไข่มุกอุดตันในลำไส้ใหญ่นั้น จริงๆแล้วเป็นภาพของลำไส้ที่มีอุจจาระสะสมอยู่ ไม่ใช่อย่างที่เข้าใจผิดกันนะครับ และอันดับที่หนึ่ง ทอนซิลอักเสบให้กินไอศกรีมจริงหรือ
การรับประทานไอติมทำให้บรรเทาอาการเจ็บที่เกิดขึ้นจากทอนซิลอักเสบได้จริงค่ะ ในร่างกายของเราค่ะ จะมีปลายประสาทที่ทำหน้าที่รับรู้อุณหภูมิ หากร้อนเกินไปก็จะไปกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเจ็บคอขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารับประทานของเย็นเข้าไป ก็ทำให้เรื่องของความเจ็บปวดเนี่ยไม่เกิดขึ้น
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องทอนซิลอักเสบให้กินไอศกรีมเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
อันเนื่องมาจากว่าไอติมมีรสหวาน ตัวเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็ชอบรสหวานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เจริญเติบโตได้ดีในช่องคอ แม้ความเย็นจะช่วยบรรเทา แต่ว่าเราก็ต้องทำความสะอาดในช่องปากด้วยค่ะ เพื่อลดการติดเชื้อลงค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ การกินไอศกรีมหรือของเย็นๆ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บที่เกิดจากทอนซิลอักเสบได้ แต่ก็เป็นเพียงการบรรเทาเท่านั้น หากจะกินเพื่อหวังผลรักษาให้หายขาด อาจไม่ได้ช่วยนะครับ ต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ ขนมหวานและชานมไข่มุก แม้ดื่มแล้วจะสดชื่น กินแล้วจะอร่อยถูกปาก แต่ก็ไม่ควรกินจนลืมการระมัดระวังอันตรายที่อาจจะตามมานะครับ หากจะกินก็ควรกินในปริมาณน้อย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและปราศจากโรคครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน และพิมพ์ค้นหา แอท sure and share